สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนานะคะ มาดามบ้านนาสวีเดน อาศัยอยู่ที่ประเทศสวีเดนค่ะ เป็นสาวบุรีรัมย์สาวอีสานที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่ยุโรปนะคะ วันนี้วันจะเล่าให้ฟังค่ะว่าชีวิตความเป็นอยู่ของสาวไทยในต่างแดนเขาอยู่กันยังไง แล้วกินยังไง มีอาหารไทยให้กินไหม แล้วใช้ชีวิตยังไง ขอถ่ายทอด ผ่านประสบการณ์ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดา สามีฝรั่งจนๆอยู่กันยังไงนะคะ สามีที่ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีแค่มาดามบ้านนาสวีเดนคนเดียวแน่ๆค่ะ มีสาวๆหลายๆท่านมีพี่ๆน้องๆชาวไทยนะคะ ที่มาอยู่อาศัยในต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้มีสามีร่ำรวย ก่อนที่จะไปดูว่าอยู่ยังไงวันขอเล่าให้ฟังก่อน หลายๆคนนะคะชอบคอมเมนต์ คือเวลาเราพูดว่าสามีเราจนนะแล้วเราก็ไม่ได้อยู่สุขสบาย คือคำว่าสุขสบายคือไม่ได้อยู่บนกองเงินกองทอง แต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ประเทศไทย หรือเราจะอยู่ที่ไหนในโลก เราก็ต้องทำงานแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ตามอัตภาพคำว่าตามอัตภาพก็คือมีความสุขตามอัตภาพโดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร อย่างวันเองนะคะ มีความสุขมากๆ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีสามีร่ำรวย ไม่ได้มีเงินเป็นกอง ไม่ได้นอนกินบนกองเงินกองทอง แต่เราก็มีความสุข เพราะการแต่งงานกับผู้ชายหนึ่งคน มันไม่ใช่การแต่งงานกับฝรั่งเราต้องรวย การแต่งงานกับผู้ชายหนึ่งคนวันคิดเพียงแต่ว่านี่คือคู่ชีวิตค่ะ คือเมื่อเราตัดสินใจแต่งงานไปแล้ว ไม่ว่าปัญหาและอุปสรรคมันจะเป็นยังไง เราก็ต้องอยู่กับคู่ชีวิตของเรา ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบฝรั่งหัวทองคำว่าสามีหรือคำว่าผู้ชายคู่ชีวิต เราไม่ได้จำกัดชาติว่าเขาต้องเป็นแบบหัวดำหรือหัวทอง เมื่อเราแต่งงานแล้วมาใช้ชีวิตกับเขา ไม่ว่าเขาจะร่ำรวยสุขสบาย เราก็พร้อมที่จะไปก้าวไปแล้วก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน นี่คือความคิดของวัน เพราะฉะนั้นพอรู้ว่าสามีจน หลายๆคนก็บอกว่าถ้าแล้วทำไมไม่หารวยๆล่ะ บ้าไปแล้วเราหาสามีเราไม่ได้หาเงินนะคะ เราหาสามีเราหาคนที่จะใช้ชีวิตคู่กับเรา อยู่กันได้แบบไม่ทะเลาะเบาะแว้งไปด้วยกันได้ อะไรอดทนได้ก็อดทนอะไร ขัดแย้งได้ ทนไม่ได้ก็ขัดแย้งเท่านั้นเองค่ะ นี่คือชีวิตคู่ นี่คือคู่สามีภรรยา นี่คือครอบครัวนะคะ ที่พร้อมจะก้าวไปด้วยกัน พร้อมจะปรึกษากัน พร้อมจะพูดคุยกันในทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นอย่าคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของใครที่เขาเล่าประสบการณ์ชีวิตเลยค่ะว่าสามีไม่รวยทำไมไม่หาใหม่ มันเป็น มันเป็นคำพูดที่ไม่น่ารักเลยจ้า แล้วคนฟังก็เอ้ยทำไมล่ะ เราแต่งงานมาแล้วสามีเราไม่รวย เราต้องทิ้งเขาเลยเหรอ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้น แล้ววันก็ไม่ได้คิดแบบนั้น นี่คือการแต่งงานครั้งแรกในชีวิตของวันนะคะ แล้วเขาก็น่าจะเป็นผู้ชายคนสุดท้ายในชีวิตของวันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่แล้วก็พยายามปรับค่ะ เขาก็ปรับเข้ากับเราค่ะ ไม่ใช่เราปรับเข้ากับเขาอย่างเดียว แต่เรานะปรับเยอะหน่อย เพราะวันบอกจริงๆนะคะว่าความเป็นอยู่ที่ประเทศไทย กับความเป็นอยู่ที่สวีเดน มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องปรับและเราก็ต้องเปลี่ยน เพื่อให้เราอยู่ได้ ไม่ได้ให้อยู่ได้กับคุณสามี แต่ให้อยู่ได้ในกฎหมายข้อบังคับและวิถีชีวิตที่คนสวีเดนเขาอยู่กัน เพราะฉะนั้นอะไรที่เราจำเป็นต้องปรับ เราก็ต้องปรับค่ะ เพราะฉะนั้นสามีวันไม่ได้ร่ำรวย วันไม่ได้มีชีวิตสุขสบายบนกองเงินกองทอง แต่วันมีชีวิตที่สุขสบายตามอัตภาพของตัวเองจ้า นี่แหละค่ะที่อยากจะเล่า แล้ววันนี้นะคะ มีพี่ๆหลายๆคนถามว่า อยู่เมืองไทยกินยังไงกินยากไหม ได้กินอาหารไทยหรือเปล่า วันจะบอกไว้เลยนะคะ ที่ยุโรปทุกประเทศ ที่อเมริกาวันไม่รู้ไม่ขอพาดพิง แต่ที่ยุโรปคือวันมีโอกาสได้ไปหลายๆประเทศ แล้ววันก็ทำงานอยู่ที่นอร์เวย์ นอร์เวย์และสวีเดน มีอาหารไทยทุกอย่างขาย แม้แต่ทุเรียนที่แกะอยู่ที่ตลาดตอนเช้า เช้าวันพรุ่งนี้เราได้กินแล้วนะคะ ที่สวีเดนแล้วก็นอร์เวย์ มันมีของทุกอย่างขายของบางอย่างนะคะ ที่มันแบบแปลกมากๆนะคะ วันยังไม่เคยเจอในตลาดแถวบ้านวัน ยังมีขายในร้านที่สวีเดนและนอร์เวย์เลยค่ะ คือเรามีทุกอย่างกินค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกกินไหม ของที่นำเข้าจากประเทศไทยมันบวกราคาสินค้า บวกแวตภาษี บวกค่าขนส่ง เพราะฉะนั้นราคาของสินค้านะคะ แพงจากเมืองไทย100เท่า เช่นเราซื้ออยู่เมืองไทย1บาท เราซื้ออยู่ที่ต่างประเทศ100นี่คือธรรมดาค่ะ นี่คือเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนมาดามบ้านนาอยู่แบบประหยัดค่ะ เพราะฉะนั้นวันกินอาหารไทยทุกมื้อ แต่อาหารไทยของวันกลายเป็นอาหารที่ประยุกต์ใช้ ประหยัดแล้วก็กินได้ วันกินอาหารไทยทุกมื้อนะคะ แต่วันประยุกต์เอาค่ะ วันนี้คือพูดไปด้วยกลืนน้ำลายไปด้วย วันกำลังทำน้ำยาป่า น้ำยาไก่แต่ทำเป็นน้ำยาป่านะคะ น้ำยาป่าปลาร้า ทีนี้เวลาเราทำอาหารไทยที่ต่างแดนนะคะ อย่างตัววันนะคะ พี่ๆหลายๆคน พี่ๆน้องๆสาวๆ ที่อยู่ต่างแดนหลายๆท่านเป็นเหมือนกัน วันได้ยินวันดูในคลิปใน YouTube ของทุกท่านนะคะ คือเรามาอยู่นะ อันดับหนึ่งเลยที่พวกเราทำ พวกเราเป็นเหมือนกันคือ เวลาซื้อของเราชอบคำนวณค่ะว่ามันเป็น ราคาไทยเท่าไหร่ นี่โรคจิตมากๆเลย พอวันเทียบนะคะ เฮ้ย ราคาไทย อู้ เราซื้อแค่ 5 บาท ตอนนี้เราต้องมาจ่าย 500 เลยเหรอ ประมาณนั้นนะคะ บางอย่างเราก็ไม่กล้ากิน เพราะฉะนั้นเวลาวันทำอาหารไทย วันไม่สนใจเรื่ององค์ประกอบนะคะว่ามันต้องมีเครื่องปรุงครบแน่น 100% เหมือนที่อาหารไทยทำแบบต้นตำรับ ไม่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  แค่ได้รสชาติไทยๆ เราก็มีความสุขแล้วเราก็อร่อยแล้วจ้า อย่างการทำน้ำยาป่าวันนี้นะคะ กลิ่นปลาร้ามันโชยมาจริงๆค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงไม่พร้อมค่ะ แล้วเมืองที่วันอยู่ในสวีเดนนะคะ เป็นชนบทที่มันอยู่ไกลจากร้านที่เราซื้อของได้มากๆ แล้วช่วงนี้คือโควิด การเดินทางลำบากค่ะ แล้วก็ไม่ควรจะไปพบปะผู้คนมาก อะไรที่มีในบ้านก็เอามาทำเป็นน้ำยาขนมจีน แล้วก็อะไรขาดก็ไม่ต้องซีเรียส ขาดก็คือขาด ขาดก็คือไม่มี มาดูกันนะคะ สาวๆไทยหลายๆคนก็ใช้ชีวิตแบบเดียวกันกับวันค่ะ การปรุงอาหารไทยไม่จำเป็นต้องมีเครื่องปรุงครบ แต่มันได้รสชาติไทยๆ ก็อร่อยแล้วจ้า นี่คือสาวไทยในต่างแดนอยู่กันแบบนี้จริงๆนะคะ อะไรไม่มีเวลาเราจะแกงอะไร อะไรไม่มีเราก็หาของที่มันมีในเมืองนอกใช้ แต่ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆ ก็ไม่ใช้ ไปดูกันค่ะว่าขนมจีนน้ำยาป่าวันนี้วันขาดอะไร โอ๊ยขาดหลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ตอนนี้วันต้มไก่ แล้วเดี๋ยวเราไปโขลกน้ำแกง แล้วก็ทำน้ำแกงกันค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้เรากินขนมจีนน้ำยาป่าไก่ต้มกันอีกครั้งนะคะ ในขณะเดียวกันตอนนี้เป็นเที่ยงนะคะ โอ้ยเห็นนาฬิกาด้วย ใกล้เที่ยงแล้วค่ะวันก็ทำอาหารฝรั่งเสร็จแล้วค่ะ มันบดกับเมนูง่ายๆของคุณสามี ส่วนของเรานะคะ น้ำยาป่าจ้า เดี๋ยววันขอตั้งกระทะทำอาหารฝรั่งก่อนนะคะ ทำง่ายๆ ส่วนน้ำยาป่าเราวันนี้นะคะ เครื่องปรุงเราขาดอะไรบ้าง มันจะบอกว่ามันขาดหลายอย่างเลยค่ะ ไก่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวลดไปลดลง วันเคยทำสูตรไว้ให้ดูแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำยาป่าไก่ต้มทำง่ายๆ เพราะว่าปลาน่ะวันไม่มีปลาไทยเลยค่ะ ส่วนปลาฝรั่งนะคะ เหมือนปลาโทสที่วันเคยทำเมนูไปแล้วเช่นกัน บางวันมันก็ไม่มีติดตู้เย็น วันไหนไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสมันนะจ๊ะ วันนี้ขาดอะไรบ้าง วันไม่มีตะไคร้ค่ะทำน้ำยาป่านะคะ โชคดีที่มีกระชาย วันโขลกกระชายไปแล้วค่ะ คือเวลาเราอยู่ต่างประเทศนะคะ เครื่องปรุงไม่ต้องครบจริงๆ เครื่องปรุงไม่ต้องครบก็อร่อยนะคะ ส่วนขนมจีนนะคะ มันเป็นขนมจีนเส้นแห้งค่ะ เส้นสดก็มีนะคะ แต่เส้นสดก็ราคาแพงด้วย แล้วก็ บ้านวันอยู่ไกลจากร้านค้า ไม่ค่อยได้กินของสดค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นของแห้ง ซึ่งพอต้มไปแล้วอร่อยมากนะคะ แล้วมันเป็นขนมจีนของเวียดนามนะคะ ทำไมไม่มีขนมจีนไทยขาย มีค่ะ แต่ก็มีน้อย แต่ตลาดเวียดนามตีตลาดต่างประเทศกระจุยเลยค่ะ แต่เวลาวันกลับไปบ้านที่เมืองไทยนะคะ วันจะซื้อขนมจีนแห้งอัดมาในกระเป๋าประมาณ 10-20 แพ็คเท่าที่จะเอามาได้เลยค่ะ หมดแล้วนะคะ เกลี้ยง เดี๋ยวต้องไปหาซื้อค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือขนมจีนนะคะ นึกอะไรไม่ออกคือกินขนมจีนไว้ก่อนนะคะ เราต้มเครื่องเสร็จแล้วนะคะ มันเป็นเครื่องเดี๋ยววันให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ มันเป็นเครื่องแบบ เครื่องต้มนะคะโอ้ยให้เห็นครัว นี่นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้พริกมันร้อนปากจ้า สูตรสาวบุรีรัมย์สูตรแม่วันนะคะนี่ค่ะ ต้มเสร็จแล้วเราก็จะโขลกค่ะ ตอนนี้อาหารฝรั่งเสร็จไปแล้วนะคะ อาหารฝรั่งมีคนบอกว่าสำเนียงบุรีรัมย์มากจ้าวันเป็นคนบุรีรัมย์นะคะ รอเรือ ชัดมากจ้า <laughs> เรามาทำกันต่อ ตอนนี้วันโขลกมันจะสั่นไหมคะ วันโขลกกระชายไปแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยเครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงที่เราต้มทุกอย่างเนี่ย เราโขลกทุกอย่างเลยนะคะ ร้อนร้อน ไม่มี ตะไคร้มีข่าค่ะ มีข่ากับหอมแดงแล้วก็พริกนะคะ เน้นพริกแบบหนักๆเลยจ้าวันนี้ เดี๋ยวนี้เป็นยังไงไม่รู้ค่ะ วันแบบว่าอยากกินแบบเผ็ดๆ เผ็ดไหมเผ็ดมาก เผ็ดแบบแสบท้องเลยนะคะ แต่ว่าอยากกินมาก นี่แหละค่ะชีวิต กล้องมันสั่นไหมคะ อาหารฝรั่งง่ายๆ เสร็จแล้วค่ะ ทอดไม่สวยเลยวันนี้ ทอดไปด้วย ทำคลิปไปด้วยนะคะ ต้มน้ำปลาร้าไปด้วย <laughs> มันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ใช้ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวให้คุณสามีกินไปก่อน แล้วเรากินทีหลังนะคะ หาที่โขลกที่ กล้องมันจะไม่สะเทือนนะ โขลกหยาบๆพอจ้า นี่นะคะ เดี๋ยววันเอาไก่มาใส่ค่ะ นี่จ้าน้ำเดือดแล้วค่ะ ก็นี่แหละค่ะวิถีคนไทยในต่างแดน ใบมะกรูดแห้งจ้า คือถ้าจะกินนะคะ มันต้องเป็นแบบนี้เลยค่ะ ลูกชิ้นที่แบบ แช่ไว้ค่ะ มันจะมีในช่องฟรีซค่ะ ของสดไม่มีจริงๆค่ะ แล้วก็ <laughs> อันนี้ก็เป็นต้นหอมที่ แช่ฟรีซไว้ พริกก็แช่ฟรีซไว้นะคะ ถึงจะได้กินค่ะ เพราะว่าซื้อมาแล้วเอาใส่ตู้เย็นปกติก็กินไม่ทันนี่นะคะ เสียงแบบกรอบแกรบกรอบแกรบนี่ใส่พริกลอยลงไปค่ะ ลูกโดดลูกโดดบอกแล้วว่าช่วงนี้มันกินโหดมากเลยนะคะ กินเผ็ดมากอ๋อ ยังไม่ได้ชิมเลยจ้า พระเอกค่ะปลาร้ายี่ห้อนี้นะคะ แม่ประนอมเพิ่มน้ำโหน่งปรุงสุกต้มสุกคือมันเหมาะกับการทำ น้ำยาป่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าต้มน้ำปลาร้าใส่น้ำปูเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ กลิ่นจะบอกว่าโหน่งสุดยอดจ้ะ โอ้ย <laughs> กลิ่นออกแล้วนะคะ เดี๋ยวมันต้องปิดฝาหม้อ เดี๋ยวมันจะกระจาย แล้วก็ ต้นหอมที่แบบว่าแช่ฟิตไว้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วจ้า เมนูคนไทยในต่างแดนแบบนี้ละค่ะ นี่นะจ๊ะ ให้ดูใกล้ๆว่ามันแบบว่ายั่วยวนน่ากินจริงๆค่ะ นี่น้ำยาป่า โอ้ยสุดยอดมากจ้า ผักที่กินกับขนมจีนนะคะ มันจะกลายเป็นแบบ ผักฝรั่งค่ะ มันไม่มีถั่วงอก มันต้องเพาะถั่วงอกกินเองนะคะ เขามีขายนะ แต่ว่า แพงแล้วเราไม่รู้ว่าเขาปลูกแบบไหนค่ะ แล้วนี่มันเป็นแบบเมนูฉุกเฉินค่ะ ไม่ ได้วางแผนล่วงหน้า มันก็เลย ไม่มีถั่วงอกนะคะ ก็กินกับแครอทแล้วก็กะหล่ำปลีค่ะ นี่จ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ วันนี้เราจะกินกับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในช่อง YouTube ด้วยกันนะคะ ตอนนี้คือมี พี่วันไทยชามเสน่ห์ไทยนะคะ แล้วก็ คุณย้งครัวคุณย้ง เอ๊ะชื่อช่องว่าอะไรนะคะ เดี๋ยววันขอราดน้ำยาก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวไปกินกับพี่ๆน้องๆกันค่ะ ขนมจีนน้ำยาแกงป่านะคะ นี่เป็นน้ำยาป่าไก่ต้มจ้า ตอนนี้พี่วัน จากเดนมาร์กนะคะ <laughs> ไทยชามเสน่ห์ไทย เดนมาร์กรอวันแล้วค่ะ แล้วก็คุณย้งจากเมืองไทยนะคะ พี่ประสิทธิ์จากสิงคโปร์หรือเปล่าคะ มากินด้วยกันเด้อ เดี๋ยววันแท็กให้ทุกคนเลยค่ะ พี่ๆน้องๆที่ดูช่องมาดามบ้านนาด้วยกัน มากินด้วยกันจ้า เสร็จแล้วค่ะ ขนมจีนแบบสูตรง่ายๆทำง่ายๆนะคะ มาจ้า ขนมจีนมิติใหม่นะคะ เรากินขนมจีนวันนี้พร้อมกับพี่ๆน้องๆในช่อง YouTube เสน่ห์ไทย ไทยชามเสน่ห์ไทยกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ วันก็เลยชวนพี่ๆเขามากินขนมจีนด้วยกันเลยค่ะ ดูทักทายกับพี่วันไทยชามนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องข้าวนะคะ จากบ้านไทยชามเดนมาร์กเสน่ห์ไทยเดนมาร์กยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ Love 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 <laughs> แอบอัดอยู่ใช่ไหมน้องตะวัน หรือว่าอะไรยังไงนะ Love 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 ค่ะ ฟัง ฟังฟังนะคะ ถูท็อปบอกว่าฟังฟังอยู่จ้าค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องตะวันค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจพี่วันแล้วก็สร้างสีสันให้กับบ้านน้อยหลังนี้ ขาดไม่ได้เลยก็คือพี่ย้งนะคะ พี่ย้งกิ้วกิ้วกับกาบนะคะ ขาดเสียงกิ้วกิ้วกับกาบนี่ไม่ใช่พี่ย้งแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายมือขวามือล่างมือบนของพี่ย้งฮีโร่ฮีโร่หรือทูท็อปนะคะ
กินข้าวกับเพื่อนนะคะ
ถ้าไม่มีกิ้วกิ้วกับกาบมาก็คือว่าไม่ใช่พี่ย้งแน่นอนตัวปลอมนะคะ ตัวปลอม <laughs> แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะพี่สิทธิ์ค่ะท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝันถ้าไม่ได้ไปเที่ยวไทยกับพี่สิทธิ์เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะตอนนี้นะคะวันอยู่กับ พี่ไทยชามเสน่ห์ไทยเดนมาร์กนะคะแล้วก็คุณประสิทธิ์อินทรีย์ค่ะแล้วก็
เราคงจะคิดถึงบ้านมากๆเลยนะคะ
ที่กินขนมจีนอยู่กับวันตอนนี้นะคะ ก็จะมีพี่ ช่อง YouTube Channel ที่ชื่อว่าไทยชามเสน่ห์ไทยเดนมาร์กนะคะ แล้วก็ครัวคุณย้งค่ะ แล้วก็คุณประสิทธิ์นะคะ ทั้ง 3 ช่องวันฝากให้กำลังใจพี่ๆน้องๆในช่อง YouTube ด้วยกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆ วันเอาคลิปมาลงในคลิปของวันด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้วันด้วยดีเสมอมา ขอขอบคุณและฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า